สวัสดีครับพี่น้องแฟนเพลงแฟนหมอลำนะครับ ช่องกานต์ชัย ลำเพลิน Official นะครับผม ป๊าดพี่น้องครับ สวัสดีครับแม่ติ๋ม
สวัสดีค่ะ
ป๊าด มื้อนี้เฮามา ผู้ใดเฮ้ย ผู้ใดน่ะ สวัสดีน้องลุงครับ น้องลุงน้องแก้มนะครับผม สวัสดีน้องๆทุกคนครับ มีแต่คนสวยๆเนาะวันนี้เนาะ สวยไปหมดเลย
สวยไปหมด
สวย
สวยไม่ปรึกษาบ้านปรึกษาเมือง สวยแบบไม่บรรยะบรรยัง สวยกระรอกกันเนี่ย
เดี๋ยวเราจะขึ้นเวทีแล้ว สวัสดีกมลชัยด้วยนะครับผม ครับ มื้อนี้เฮาจอบ มื้อนี้เฮาเป็นน้องใหม่ เฮาต้องจอบถ่ายทางหลัง เฮาต้องจอบถ่ายทางหลัง สวัสดีพี่เข็มกมลชัยนะครับผม
สวัสดีพี่กานต์ชัย
เดี๋ยวเราก็จะประชุมนะครับ สวัสดีครับพี่น้อง
ครับ
สวัสดีครับพี่น้อง ยูทูบย่องมาแล้วครับ สวัสดีครับพี่น้อง
เออ เอา เฮ็ดเอา
ต้องจังซี่ได
เออ เอา
เออ เอกไปใส่ละ
ยูทูบย่องมา มา มา
มา มา มา ขึ้นมา ขึ้นมา
เดี๋ยวเราอีก มาอีก
<laughs> คันเบิ่งแล้วมีความสุข คันบ่มีความสุขเด้ เฮ็ดจังได๋คันบ่มีความสุข
เดี๋ยวเจ้าขึ้นมาเร็ว เจ้าค่อยๆย่องขึ้น
เฮ็ดจังได๋
ค่อยๆย่องขึ้นมา ย่านตก
เอาฟังมันสิสะเทือนแหม
ครับพี่น้อง
สวัสดีครับพี่น้องขา โอ้ พี่น้องขาคนละอัน คนละอัน
วันนี้เราก็จะซ้อมนะครับ ซ้อมเพลง 30 ยังแจ๋วนะครับ
โอ้ย ยังซ้อมอยู่ติ 30 ยังแจ๋วนะ
เอ้า มักสาวเสยินบ่เมื่อวานนี่
หลง
<laughs> นั่นละ
มันบ่แม่น มันคือกันแหม มันร้องผู้เดียวมันไหลไปได้อยู่เด้
เอ้า ร้องจักคน สามบ่
สามคน
ที่แรกเอาเพลงหยังเกาะ ฮะ เสดิร์ดรักบ่
เสดิร์ดรัก
บ่ได้
เอกมันบ่ได้ แต่ข้อยได้อยู่
โอ้ มา ตะละทัดทัด
สวัสดีแม่พญาทั้งสาม
ปาด 200 กว่า เฮ้ย เกือบ 300 300
โอ้ย บ่แม่น 500
โอ้ย บ่ฮอดดอก
บอกว่าสิให้เงิน 200-300 กว่าไปกินข้าวแหม
บ่เอา บ่เอา
บ่เอา บ่เอา บ่เอา ก็บ่เป็นหยัง
เออ บ่เอา บ่เอา
นั่นไงไอติม
ไอติมแจกฟรี
แจกฟรี แต่ว่ากินแล้วเสียตังค์นะ
เออ
เอาแบบไหน
เอาตังค์ให้เขาก็ให้เราฟรีไง ประตูเจเปิดเสดิร์ดประการดา
ตะระทัดทัด
เมื่อได้สบตาแค่เวลาหน่อย
ตะระทัดทัด
เอวกลมผมยาวปากแดงจ้อยบอย
ตะระตะระไหม
โอ้ย แต่ดนตรีกัน
ปะระไหมไหมไหม
ชีเดียดเสียงดนตรีจักอีหยังบ่เข้าใจ
อาจารย์พิมพ์ตกงานแล้วเนี่ย
ตะระตับตับ
พูดอะ วงเดียวไม่เอา
เนี่ย สวัสดีพี่ปาล์มครับ ตื่นแล้วเหรอ นอนจักโมงเช้า
8 โมง
ป๊าด
มันสินอนหลับ
เดี๋ยว
แล้วบัดนี้ก็เจ็บท้องเที่ยวแต่เข้าแต่ห้องน้ำ
พี่กินหยัง
เขาบ่รู้ว่าสิเขากินหยัง
ไม่ เรียงตามความสวย
หัวเราะแบบเหยียดหยันมากเลย พออาทิตย์หัวเราะแบบเหยียดหยันมาก เสียงแบบเหยียดหยันมากเลย
แก้มมาเรียงจากความสวย ให้ทายเบิ่งสามคน
เดี๋ยว
เริ่มจากทางใดก่อน
ถ้าเรียงจากความสวยเนี่ยข่อยนับบ่ถืกเลย
ข่อยคือกัน
ข่อยสิจักสินับทางใดก่อน
แต่ว่าเพิ่นมีแต่ผู้งามๆ มาล่ะ
ก็นั่นล่ะ ก็เรียงบ่ถืกแหม
เริ่มจากแม่เดือนเพ็ญ แล้วก็แม่นกน้อย
โอ้
อันนี้แม่หยังนี่
แม่ทวด แม่ลำเพิง
แม่น้องร้องเพลงตายเนาะ ย่านอ้ายบ่ฮักเนาะ ผู้หนึ่งโทนเสียงนกน้อย ผู้หนึ่งโทนเดือนเพ็ญเนาะ
เออ
เอาลองเบิ่งดู ลองเบิ่ง
เออ เออ
ได้รู้เครื่อง
ลองเบิ่ง ลองเบิ่ง ย่านอ้ายบ่ฮัก ย่านอ้ายบ่ อันผู้นี้เสียงค่อยๆ เด้อบัด คือกันกับข่อยตอนข่อยลำเพลิน ข่อยจอบท่าโบ โบมันส่งข่อยอัน ย่ำไมค์บ่ดังเนาะ
เออ
มันฮอดจังหวะข่อย ข่อยก็บ่ได้ยิน ข่อยก็ขึ้นบ่ถืกได้หางเทื่อน่ะ ไหลเลยดิ แม่น อันนี้บัดนี้ที่นี่แม่ติ๋มลาวเสียงค่อย อันนี้ผู้นี้บ่เสียงแฮง บัดจังหวะผู้เสียงค่อยร้องสุด ผู้เสียงดังนี่สิจำ
สิจำที่ของบ่ร้องต่อ
เออ
โต
ผู้เสียงค่อยนี่สิที่เรียกกินน้ำมูลเออ
สิเรียกกินน้ำมูล
ลีเดีย
ก็อาศัยน้องอาศัยนุ่งนี่ล่ะ
อาศัยเราเฮ็ดหยัง
เอาอาศัยตัวผู้เฒ่า
โอ้ย ก็จะเป็นไก่กระโดดกัน
เอาแต่ได้บอกกันว่ามื้อนี้ไปเขียนบ่ถือ
แม่นบ่
เราก็เอาตัวรอด
อาศัยน้องอาศัยนุ่งล่ะ น้องผู้นุ่งก็เป็นคนล้นตัว
โอ้ย เนาะ
เอาแม่นไปซั่น
อีหยังคือคนล้นเอา
เอาบ่นุ่งเด้
ผู้ชายเด้คนล้น
ผู้หญิงกับปุยลุยสุดตัวเนาะ
เออ ผู้หญิงนี่คือปุยลุย
ได้เนาะ ว่าอาทิตย์นี้บ่ธรรมดาเลย
ว้าย เราก็แต่ตะกี้เราก็เสือเนาะ
นี่ เดี๋ยวนี้เราเป็นหยัง
เราเป็นแมว
เออ
ปล่อยมุกไป 3-4 เมตรเนี่ย
โอ้
มุกตลก มุก
อ๋อ
โอ้ย
แต่ก่อน
โอ้ จะพ่อได้เป็นพ่อพญามาโดนเนาะ
อีหลี
แม่พญารุ่นไหนมาก
แม่พญากะ
แม่พญาติดมุก ติดมุกพระอาทิตย์มืด
แม่พญาติดมุกติ
เอา
แม่พญาผู้ใดมากกะเสียด แม่ผู้ป้าผู้ใดกะเสียด แต่เป็นเมียพ่อพญาทุกคนเลย เออ เหลือนี่แหละนี่
โอ้ย
บอกพี่น้องสนับสนุนที่งาน
อ่า
31 พอโอ้คือได้เห็นพูดเนาะ
อ่า
ทุกคลิป มาฝากยูทูบเบอร์
บอกเลย 31 อยู่ไส
31 โอ้ย
ขายบัตร
เดี๋ยวทำการบ้านก่อนแป๊บ
สอง สาม
อุ้ย อยู่ไสวะ
188 บาท
เออ 188 บาท เหมา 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 188 บาท
317 บาท
ผู้ใดมาเฮ็ด
188
188 บาท โอ้ ลืมว่าเฮาเล่นแล้วเมื่อคืน
อีก โอ้ย มาแต่ไสอีกเนาะ แม่ใหญ่แก้มเอ้ย
โอ้ย
188 บาท
188 บาท
คนเสียว
31 1 2 3
31 อยู่บ้านบึงชลบุรี
อ่า
32 อยู่ที่
โอ้ย อยู่ไสดอก
ฮะ
วันที่ 1
เออ วันที่ 1
วันที่ 1 อยู่ไส
เออ
วันที่ 1 อยู่
วันที่ 1 อยู่ ปากทางเคหะร่มเกล้า วันที่ 2 อยู่
วัดบึงทองหลาง
วัดบึงทองหลาง จำได้แต่นี้แหละ
วันที่ 3 อยู่
เคหะ
ปากทางเก่าพานทอง
เออ ปากทางเก่าพานทอง
แล้วก็วันที่ 4 ที่ 5 เข้าผับครับ
เออ
ผับ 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 ผับ
โอ้
ผับ ผับ
จะหน่ายเนาะ
คนเคยเข้าดูมัน
เออ
ฮะ อีหยังลืมบ่ ลืมก็ลืมไปนะฮะ เอาพี่น้องขอบคุณครับ ขอบคุณแม่ติ๋ม
บรรยากาศช่วง
โอ้ย ขอบคุณคุณทุกคน มันสิเบิดเวลากัน ขอบคุณแม่ลุงครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณคุณยายแก้มครับ
โอ้ ฝากตามมาเด้อ อย่าไปก่อนข่อย
สวัสดีครูเอครับ สวัสดีครับ หล่อมากเลยวันนี้ โอ้โห หล่อจริงๆ นะ
โอ้ย โอ้ย
แต่แพ้เขาอยู่
เขา
เปิดตัวแบบยิ่งใหญ่เลย
เธอไม่มาค่ะ
ใช่ไหม
ฉันเขาเปิดตัวแต่เมื่อคืนแล้วค่ะ
ดีใจนะ
ป้าแต่ในชุดหอมมากเลยอ่ะ
เดี๋ยว
ว้าว เดี๋ยวนี้ดมสิ
เห็น
หอมเลยอ่ะ
เห็นคลิปช่องใหญ่
ไม่ อย่าเพิ่งเห็นคลิป ตอนนี้เคลียร์ก่อน หอมมากเลยแต่ก่อน
ก็ต้องหอมสิแต่ก่อนกุย
แต่ก่อนกุย
เห็นคลิปช่องใหญ่แบบว่าเปิดตัวอลังการมาก
หอมมากเลยสะอาดสะอ้านมากเลย ไปกิน เมื่อกี้ไปเจอมา
เออ
อยู่อันคาเฟ่อยู่โกสุม ไปเจอกัน เจอกับนาง นางก็นั่งกินอยู่คาเฟ่
อ๋อ
ไปคาเฟ่ที่สั่งแบบขนมกระลุกกระลิก สั่งอย่างก็เอ้ย
ตำบักหุ่ง
ตำบัก
โอ้ย
ไปออกเดทสั่งตำบักหุ่ง
เดี๋ยว สมว่าเปิดตัวแรงขนาดเลยวะ
เปิดตัวยังดอก
เอาคลิปแหม
เพิ่นพากันเฮ็ดอีหยังข่อยถามก่อน
ข่อยบ่ฮู้ ข่อยเบิ่งอยู่บ้าน ป๊าด แม่ อสม. เปิดตัวแรงขนาดวะ ขึ้นในใจ โพดโพ บักม่วง บักแตง บักหุ่ง บักเฮิม
นางไม่ได้เปิดตัว นางไม่ได้เปิดตัวให้ใครรู้นะ
เออ
วันนี้รู้เองแล้วนี่บอกบอส
เออ
บอกเสี่ยบี้ไง
บอสไปเลยทีนี้
บอสก็เลย อ้าว เป็นไปได้ไง
สวัสดีครับ สวัสดีครับผม นี่ไง ใช่แฟนปุ๊กลุกไหม ไอ้น้องเขาบอกใช่ครับ
โอ้ ได้ข่าวว่าจะเป็นเจ้าบ่าวแล้วเนี่ย
โอ้
เจ้าสาว อุ้ย เจ้าสาว
บ่าว บ่าว บ่าว
เจ้าบ่าวเหรอ
โอ้ แล้วคือนั่งก้มหน้าแท้เนาะ เจ้าบ่าวข่อย
ไอ้ ไอ้ ไอ้
โอ้ย ไอ้
แล้วตอนเนี้ยครูเอกล้าการันตีเลยเนี่ย
หอมเหรอ
เนื้อตัวนี่หอม สะอาดสะอ้านมาก ดูใส่เกง
เดี๋ยว แต่ก่อนนี่แหละ
ชอบ เห็นคนรักกันแล้วชอบ
เนาะ เนาะ
ดีใจกับนาง
ดีใจ
โอ้ย ใจยังบุ
อ้าว
พี่ ทางพี่ ทางพี่ ทางพี่
เออ
พระเอกเข้มครับ
โอ้ สุดยอด
พยายามจะไม่พูดอะไร
เออ เออ เออ
เราอยู่แบบพระเอกไง พระเอกไม่ต้องพูดอะไร
ดูกันอยู่ ก็บอกสิ บอกแบบดาราสิ
เพราะว่า
ก็ดูกันอยู่
ดูกันไปเรื่อยๆ
เออ
บอส
คนคอมเมนต์ว่าซั่นเนาะ
อกหักเป็นแถบ
นี่แน่ เพื่อนนั่นเด้
จะเจอ
ทางพุ้นเด้
อันนั้นเขาบ่รู้
เออ ใช่ไหม เออ เลิศ เลิศ เลิศ
หนุ่มต้นคนเมืองยศก็อกหักแล้วนะ
ใครนะ
หนุ่มต้น
ลูกพี่ ลูกพี่ ลูกพี่บ่ได้อกหัก ลูกพี่ต้องดีใจนำน้องนุ่ง ต้องสนับสนุนลูกน้องไป เฮากะเบิ่งใจกันไปเรื่อยๆ ซะก่อน เฮากะอย่าฟ้าว
ความรักมันไม่แน่นอน
ใช่
มันต้องใช้เวลา
ใช่
เอา ว่าง่ายคือคบกันซะเนาะ เออ
ดูใจกัน
ดูใจกันไปก่อน
พูดคำว่าคบ พูดคำว่าดูใจกัน
ถ้า
เหมือนดาราเลยอะ
ถ้าเป็นดาราเขาว่าอะไรนี่
ก็ดูใจกันอยู่
ดู ยังไม่ถือว่าเป็นแฟนอะไรประมาณนี้ ก็คุยคุยกัน เออ ก็คุยคุยกัน เออ ก็คุยกัน
อ่อนให้
สวัสดีครับ สวัสดีครับ ก็ดูใจกันไปก่อน
ดูใจกันไปก่อน
เอา ขอบคุณทุกกำลังใจครับพี่น้อง ขอบคุณแฟนคลับ FC สาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับผม อ่ะ พ้อกันคลิปหน้ากันแล้วกันครับพี่น้อง เจอกันคลิปหน้านะครับผม